เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เรายังอยู่ในตัวของ Lanna Thai Clay Tile อยู่นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราจบกันตรงที่ หน้านี้จำได้ใช่ไหมคะทองอารามเชียวนะคะ คราวนี้เป็นอีกคนละแนวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น กระเบื้องดินเผาไฟสูงประดับผนังชนิดเคลือบกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายนะคะ ลายพวกนี้เราก็จะเห็นกันอยู่บ้างนะคะ จะน่ารักกุ๊กกิ๊กเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวหวานๆนะคะ ลายประดาว ลายดอกไม้นะคะ พวกนี้ลายดอกลีลาวดีนะคะ นี่ก็คือเขาทางด้านขวาเขาก็ยกตัวอย่างผนังที่ ใช้กระเบื้องลักษณะนี้ในการตกแต่งให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าถัดไป อันนี้เขาเรียกว่า special collection นะคะเขาก็คงจะเป็นลายพิเศษอะค่ะที่เขามีอยู่ อันนี้รู้สึกธีมจะเป็นธีมมีให้เยอะค่ะ มีตั้งแต่ปูปลานะคะ จนกระทั่งถึงอันนี้ไม่แน่ใจออกแนวอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดให้ มีลายให้เลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะ นี่ลายของเขา ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ ก็เช่นเดียวกันจะเป็นลายพิเศษของเขา ที่เขาก็จะบอกว่าลวดลายพิเศษทั้งแบบวาดลายแล้วก็ลายแบบสูงนูนต่ำก็คงจะมีมิตินะคะ จับลงไปคงจะไม่เรียบๆนะคือเขาย้ำนะคะว่าของเขาเป็นสินค้าทำมือถ้าเป็นกระเบื้องทำมือเนี่ยรายละเอียดลูกเล่นพวกนี้ก็คงจะสามารถทำได้เยอะนะคะ โอเค เราดูใกล้ๆกันแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแคตตาล็อกทางหน้า แคตตาล็อกค่อนข้างหนาค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดให้ดูกันนะคะ นี่ อันนี้อย่าเลยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย สงสัยจะเป็นวิธีการจัดวางเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะนะคะ size and shape นะคะ ขนาดแล้วก็รูปทรงนะคะ เขาก็จะมีกระเบื้องเนี่ยหลากหลายขนาดนะคะ เขามี special shape หรือแม้แต่ว่าเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมของเขาก็มีนะคะ อันนั้นแบบ square อันนี้ก็คือจะเป็นแบบผืนผ้านะคะ แบบหกเหลี่ยมนะคะ แบบแปดเหลี่ยม มีให้เลือกหมดแล้วค่ะ แบบว่ามีมุมไม่มีมุมตัดมุมทางด้านไหนนะคะ สั่งได้หมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับ เห็นบอกว่าเป็นเคาน์เตอร์ เป็น กระไดหรือว่าจะเป็นตัวสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีขอบต่างๆพิเศษนะคะ ที่ลักษณะกระเบื้องของเขาให้ดูให้ได้นะคะ ทางด้านขวาก็จะเป็นตัวอย่างกระเบื้องของเขาทั้งหมดนะคะ ที่เขาติดผนังเอาไว้ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่โชว์รูมหรือว่าไปออกงานที่ไหนมา หน้าถัดไป วันนี้พักไว้ก่อนแค่นี้ดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงนี้กันคราวหน้าค่ะ